นั่งอยู่นี่ล่ะ ฮ้องยาวๆ คันเฮาเข้ามาหาก็ไคแน่ เตะกันขาหัก มื้อเช้าก็ตอดหนังคอเลิกไปตัวหนึ่ง เอาน้ำใส่ว่าแม่นตาย เอาน้ำหด ปัดคืนมา แต่ว่าสิรอดบ่ ตะเลียโตนซาด อันนี้แม่ขาว น้ำเงิน อ้วนตุกลุกติกลิกอยู่ กินอยู่เบิดมื้อ นี่คันเฮาเข้ามาก็บ่กวนกัน ก็บ่ใคร่ตอดกัน คันเฮาอยู่นอกก็เอาละ อยากให้เขามาหา อย่าไปตอดกันเด้อ เห็นไหม ออกมาเสียมาพาลูกกินเถอะ เห็นบ่ เขากินอยู่ที่แขนเลยเห็น อย่าตอดกัน กินนำกัน สิได้ปรุงอีกแล้วแม่หนึ่งมื้อนี่ จักสิเอามาไว้ไส บ่ทันได้ปรุงอยู่ กำลัง ลูกขาว ลูกขาวมีห้าตัว เขาเตะตายตัวหนึ่ง โอ้ย ตะลีโตน ไก่น้อยเนาะ เตะมันก็ตายเลื่อนแล้ว อะ ติ๊ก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  อะ ติ๊ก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  มันขาหักเด้นั่น แมบอยู่หั่น จิกกันเตะกัน ออกมาดีดี อยากปล่อย อยากให้เฮาเอาออกมา เอาออกมากะ รักษาลูกให้มันกุ้มเด้อ อันนี้ อันนี้ อันติ๊ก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  เพิ่นนี่ใหญ่กว่าหมู่ ติ๊ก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  เอ้ย เหลือสี่ตัว ผิวของแม่เลย สีขาวค่อน เป็นผิวของแม่ อันนั้นได้พอ ได้เบี้ยแดง ได้ นี่ได้แม่ เท่าๆ เท่าๆ เนาะ แค่กิน จั่งซี้ล่ะ เสียงกา แตกยาวๆ อยู่ เห็นไหม เลี้ยโตนเนาะ เลี้ยงแล้วก็เลี้ยโตน ก็ตาฮัก คันเฮาอยู่ไสก็อยากมาอยู่นำเฮา แน่ๆๆ โอ้ ตายแล้ว ขาลูกกูแฮงเจ็บ โอ้ย ขาแฮงเจ็บ แฮงไปตอดขากัน มึงดู ตัวอ้วนตุ๊ปูติ๊ปิ อย่าไปตอดขากันแม่ห่วย เดี๋ยวเขามาสิปล่อยแม่นี่ออกไว้นี่ให้ได้บุญ เบิ่งดูอาหารเพียบ เจ็บขาอันติ ทั้งเจ็บขาทั้งหัวถลอกมื้อนี่ ลูกแม่นี่ ออกมาแม่บ่ได้ออกมานั่นล่ะ เดี๋ยวเบิ่งช่วงนี้ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 2 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4 15 อันนี้เหลือ 15 ตัวนี่สิยังเบิดบ่นี่ สิดูแลไหวบ่เฮา หลายแม่ สีเทาๆ ก็อันตุยไปตัวหนึ่งแล้ว เทามีสาม ขาวคือแม่น่ะมีห้าตัว ตุยแล้วตัวหนึ่ง เหลืออยู่ อันนี้ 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 พุ้นน่ะ เบิ่งดู เข้าถังมันมีหน้าเคลียร์ในถังเฉยพุ้นน่ะ แข็งแรงอยู่ แต่ตัวน้อยอันตี้เนาะ ตัวน้อย แน่แน่แน่ มันจิกน้องเด้ เบิ่งดู เอาตามนี้แหละ